ทำนายลักษณะไฝ ปานบริเวณสะดือ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่ มี ไฝ ผู้ชายที่มีไฝดำหรือไฝแดงหรือปานบริเวณสะดือเนี้ย ก็คือว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ชอบอ่านหนังสือ ชอบศึกษาหาวิชาการความรู้ ชอบอ่านหนังสือ เป็นคนจิตใจ สุขุมเยือกเย็น แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบคิดมากในบางครั้งนะ จะได้เนื้อคู่ที่เป็นคนที่การศึกษาดี แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทำให้จะมีชื่อเสียงเกียรติยศในอนาคต จะมีชื่อเสียงเกียรติยศในอนาคต แล้วก็หน้าที่การงานถ้ารับราชการเป็นทหารเป็นตำรวจอ่ะ จะก้าวหน้าดี ส่วนไฝดำไฝแดงหรือปานบริเวณสะดือในตัวผู้หญิงนี้ ท่านอาจจะได้เนื้อคู่เป็นคนม่าย มีเกณฑ์ได้เนื้อคู่เป็นพ่อม่าย หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ อุปนิสัยใจคอก็เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันหมั่นเพียร เป็นคนใฝ่ดี ใฝ่รู้ เป็นคนชอบอ่านหนังสือ เป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนค่อนข้างจะรักสงบ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็จะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะแบบเป็นพวกแม่บ้าน เป็นพยาบาล เป็นครู เป็นแม่บ้าน เป็นพยาบาล เป็นพี่เลี้ยงเด็ก เป็นคนที่แบบชอบอยู่แบบสงบสงบ เป็นคนรักสงบ อุปนิสัยใจคอก็เป็นคนค่อนข้างจะจิตใจดี มักจะโชคดีนะคะ มักจะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คุณลุงคุณป้าเนี่ยอุปถัมภ์ ชะตาชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไร ก็จะมีคนอุปถัมภ์เลี้ยงดู การงานการเงินถือว่าไม่ลำบาก เขาจะมีเงินกินเงินใช้เรื่อยๆ เนื้อคู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ ก็ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงก็ติดต่อมาได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็